เนื้อแน่นตึงอย่างนี้ก็ถือว่าอำนาจต่อรองในการหาเงินหางาน ได้ดีฉะนั้นดวงชะตาอายุยังน้อยครับยังมีเวลาเยอะฉะนั้นถามว่าจะรวยไหมอย่างนี้เขาบอกว่าเลิกกับผัวไปแล้วหนึ่งคนแล้วคนแรกเนี่ยก็หมายถึงว่าคนนี้อยู่ได้สบายบือครับมั่นคง
อยากดู
โยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ อย่างนี้ก็โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเลิกกับแฟนมาแล้วกี่คน เนี่ย
แล้วไม่รวยมั้งเหรอ
ไม่รวยครับลายมือนี้แต่ว่ามีอยู่มีกินครับ อย่างนี้ก็ถือว่าเส้นตั้งขึ้นยาวเนี่ยก็ถือว่าดี
หน้าร้านหนูต้องดูหนูก่อน
ลายมืออย่างนี้ก็ไม่จนนะเพราะว่าเส้นมันตั้งขึ้นเยอะนะ ผมไม่รู้จะดูใครก่อน
แค่นี้เหรอคะ
นี่แหละครับ จริงๆแล้วลายมือแบบนี้ก็เป็นลายมือของชาวบ้านนะฮะลักษณะร่ำรวยก็คือมีฐานอยู่ดีครับมีฐานมีที่อยู่ดีแต่โชคลาภทั้งหวยทั้งเบอร์ซื้อได้นะ
ซื้อได้เชิญทางนี้เลยครับ
ซื้อได้เลยทางนี้เลยเจ้าของร้าน
วาสนาจรดีมีสิทธิ์มีโชคมีลาภ
ของหนูเจ้าของร้านนะ
ดูให้
หน้าร้านหนู
อันนี้เส้นไอ้คนนี้รวย